ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่วังโพนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เราจะไปอาบน้ำช้าง ล่องแพ เล่นน้ำ กางเต็นท์
ลอดท้องช้าง
อะไร ลอดท้องช้าง อะไร <laughs> ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ วังโพ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ วังโพแคมปิ้ง ก็ใช้เวลาเดินทางมาตั้งแต่กี่โมงวะ เจ็ดโมงเช้าออกจากบางเขน ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่ง ขับรถแบบช้าๆ แวะกินข้าวกินกาแฟ
ถึงตั้งนานแล้ว
ถึงนานแล้วจริงๆ คือชุดกางเต็นท์เราเขามาถึงนานแล้ว
แล้วนี่ควานช้างประจำที่นี่ แนวเสียงเศร้าเนี่ย
งั้นคนนี้ถอยหลังมา
เป็นห้องหน้ากว้าง
อยู่ข้างหลัง
อันนี้ผู้กางเต็นท์ของเรา มาถึงก่อน
ใช่มาถึงก่อนมาจองที่มากางเต็นท์คือกูเป็นทุกอย่างให้พวกมึงแล้วจริงๆใช่
คือ เป็นก้อนช้างด้วย
เดี๋ยวที่ขี่ต่อ
อันนี้บรรยากาศเต็นท์เรานะครับ เย้อุ้ย จับได้ด้วยอ่ะ ขอจับบ้างดิ
แตะแตะหน่อยแตะ
โอ้ย น่ารักจัง โอ้ย อยากจับบ้างอ่ะ
โค่นลมแต่ละ
อยากจับบ้างอ่ะ ไม่เอาแล้วพอแล้วไปไปเลยไปเลย เอ้ย เขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
ไม่มี
เฮ้ยมันมีแครอทป่ะ
ไม่มีอะไรให้น้องกินเลย
เอาเหรอ น่าซื้อมาสักหนึ่งสักสิบโลอ่ะ ถ้าซื้อสักสิบโลนะ
กินอะไรได้บ้าง
น่าจะได้นะเหมือนกันน้องมันอยากจะขออะไรอ่ะแต่ไม่มีอะไรให้
แต่เราไม่มีขนม
เอามาให้มันให้หมด
ถึงแล้วนะครับวังโพ
เอามาให้มันให้หมด
วังโพแคมปิ้ง
ได้ไหมคุณ
อย่าไปยุ่งกับเขา เดี๋ยวเขาจะมีมาอาบน้ำอีก
บ๊ายบายพี่นะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อันนี้เป็นสองเชือกแรก
อ๋อเดี๋ยวออกมาอีกอาริกาโตกุเซเมเซบายบาย
โอเคตอนนี้เรากำลังจะอาบน้ำกับช้างนะครับ ขึ้นได้เลยไหมครับ จะขึ้นแล้ว ชื่ออะไรอะครับ ชื่ออะไรนะแอปเปิ้ล เป็นไงบ้างพี่ ตอนนี้แอปเปิ้ลกำลังอาบน้ำให้นะครับ เต็มๆเลยแอปเปิ้ลเอาเลย เอาเลยแอปเปิ้ลเอาเลย ถูถู เฮ้ย ชื่อแอปเปิ้ลชื่อแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล นี่อยากนั่งอย่างเงี้ย ตอนนี้ทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลัง สนุกสนานกับการอาบน้ำช้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าแอปเปิลจะพาออมสินไปอาบน้ำที่ไหน อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง โอ้คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ ปูเป้ โอ้ย โบกมือโบกมือ
ตลกมากอะค่ะ
ข้างหลังเพื่อนเราสองคนกำลังขี่ช้างอยู่นะครับ นี่ ตอนนี้อาบน้ำช้างเสร็จแล้วนะครับ ช้างก็ กลับที่พักไปแล้วขึ้นข้างบนมาแล้ว เหนื่อยมากสนุกมาก อันนี้คือกำลังจะทำเมนูอะไรครับ
กุ้งแช่ครับกุ้งแช่
กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
กุ้งอะไรนะ
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาโหดูดิตัวใหญ่มาก
ใช่เดี๋ยวเราไปไป
ไหนดูเทียบขนาดกับนิ้วหน่อย
หน้ากับนิ้วนิ้วชี้
อือหือ
โอ้ยเกิดมานิ้วสั้นนะเนาะ
อือหือ
อุ้ย
น่ากินมากซีฟู้ดโน่นโน่นมีตัวโน้นติดน้ำแข็งอยู่ออกมาด้วยช่วยมัน
ปล่อยไหมนั่นก่อนครับเดี๋ยว
เอาไหนอันไหนขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
ไม่ไม่พี่เอานี่ไป
นี่ ส่องไฟตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ดูดิ เอายังเอายัง
หนึ่งสองสาม เป็นไงคะ
อื้อหือ
รสชาติยังไงคะ กุ้งไงคะ
กุ้งอ่ะ สดมากเอ้ยสดมากจริง แล้วก็
น้ำจิ้มอร่อยไหมคะ
น้ำจิ้มคือ มันได้รสชาติซีฟู้ดเหมือนนั่งอยู่ในทะเลอ่ะ เปรี้ยวเค็มเผ็ดทุกอย่างแบบผสมผสานแบบลงตัวมากอ่ะอืม คือถ้าไม่กินคือพลาดจริง
ใช่ค่ะ
โอ้โห ดูควันดูควัน นี่มีหมึกด้วย อือหืออันนี้อะไรวะ เบคอนเหรอ
ชอบไหม
ยอดมาก
ที่เป็น วาย บี เค แต่เฮอสะกดด้วยชื่อด้วยนะ
โหวงนี้เป็นไงบ้าง
เจ้ามันเขียนกอไก่อยู่มั้ง
เพราะกูชอบเขียน
อันนี้คืออะไรพี่แซม คิมจิ
ถุงนอนกูยังเขียนชื่ออะ มีตะเกียบป่ะ
เจ๊เราฝากตะเกียบไว้ก่อน
ตะเกียบอยู่ข้างหลังตรงนั้นนะเมื่อกี้เห็น
ไม่ไม่
นี่แอปเปิลที่เราอาบน้ำด้วยกันเมื่อวาน โอ้ย อันนี้จะอาบน้ำอีกรอบเหรอครับ อ๋อย น่ารักมาก ขอบคุณครับ บ๊ายบาย นี่ เขาว่ายน้ำดูดิ โอ้โห นี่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 โอ้ย อือ